รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะขอเชิญทุกท่านเข้าสู่รั้วอันแสนอบอุ่นภายใต้ชื่อโรงเรียนอนุบาลพุทธยาคมวัดเขาบางทราย
สวัสดีค่ะ
ซึ่งจะมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนั้น ตามพวกเราทำความรู้จักกันเลยค่ะ
การดำเนินงานการจัดการศึกษาโรงเรียนอนุบาลพุทธยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาชลบุรีเขต1เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2450 โดยท่านเจ้าคุณเขมทัศสีชลธีสมานคุณ เจ้าอาวาสวัดเขาบางทราย รูปที่สอง ท่านได้สร้างโดยใช้เงินที่เหลือจากงานพระราชทานเพลิงศพท่านเจ้าคุณชนโทปมะคุณมุนี ประถมเจ้าอาวาสจึงได้ชื่อโรงเรียนว่า ประถมพุทธยาคม โรงเรียนนี้ตั้งอยู่หลังอุโบสถเป็นอาคารไม้ชั้นเดียว ปีพุทธศักราช 2470 ท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ยานวโร เจริญสุขบทได้สร้างอาคารเรียนเป็นตึกสองชั้น โรงเรียนอยู่ในความอุปการะของวัดเขาบางทราย จนถึงวันที่ 18 พฤษภาคม 2481 จึงจัดตั้งเป็นโรงเรียนประชาบาลวัดเขาบางทราย ปีพุทธศักราช 2525 ได้ย้ายโรงเรียนมาตั้งอยู่ในที่ที่อยู่ปัจจุบัน มีพื้นที่ 9 ไร่ 9 ตารางวา ปีพุทธศักราช 2543 ตามนโยบายโรงเรียนสี่มุมเมือง จึงเปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนอนุบาลพุทธยาคม วัดเขาบางทราย ปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลพุทธยาคมประกอบด้วยอาคารเรียน4หลัง อาคารอเนกประสงค์4หลัง ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่สงบ สภาพแวดล้อมภายในบริเวณโรงเรียน รวมทั้งสภาพแวดล้อมภายนอกโรงเรียน จะอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติอันร่มรื่น สวยงาม น่าอยู่ การดำเนินงานการจัดการศึกษา โรงเรียนอนุบาลพุทธยาคม มีจุดมุ่งหมายในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ และเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้และคุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีการพัฒนาตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง มีความสมานฉันท์ บนวิถีชีวิตประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เน้นผู้เรียนคิดเป็นทำเป็น เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง เรียนรู้อย่างมีความสุข โดยใช้คุณธรรมนำความรู้
นี่คือเราโรงเรียนวัดเขาบางทราย มอบหัวใจทุ่มเทให้การศึกษา อนุบาลพุทธยาคมพร้อมนำพาตั้งใจอาสา สร้างสิ่งดี เสียสละใจกายไม่มีไว้วัน จับมือกันก้าวเดินอย่างมีศักดิ์ศรี มีระเบียบวินัยสามัคคีอนุบาลเรานี้ คือพวกเราทุกคน
สีแดงและสีเหลืองจ้าจ้า ศูนย์รวมปัญญา ช่างงดงามเหลือล้น
เรารักชาติศาสนากษัตริย์ของตนหนักเบาไม่ขอบนอุทิศตนเพื่อความรู้ นี่คือเราอนุบาลพุทธยาคม เราเกลียวกลมรักใครกตัญญู เด่นกิจกรรมการกีฬาต้องเฟื่องฟูส่งเสริมความรู้ ผู้คนไทย
โรงเรียนอนุบาลพุทธยาคม ยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ ทั้งครูและนักเรียนต่างเป็นทั้งผู้เรียนและผู้สอน ครูจะต้องศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ในชั้นเรียนต้องเชื่อมโยงด้วยเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ใช้อินเทอร์เน็ตในการคิดค้นหาความรู้ การเรียนรู้จะมีลักษณะสร้างสรรค์ สนุกสนาน เต็มไปด้วยความรัก นักเรียนได้รับการปลูกฝังคุณธรรมความซื่อสัตย์ และโลกแห่งความเป็นจริง ดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วัตถุประสงค์สำคัญของการให้การศึกษานั้นคือ การฝึกฝนอบรมให้บุคคลมีปัจจัยหรืออุปกรณ์สำหรับชีวิต อย่างครบครันเพียงพอ ทั้งในส่วนวิชาความรู้ ส่วนความคิดวินิจฉัย ส่วนจิตใจและความประพฤติ ส่วนความขยันอดทนและความสามารถ ในอันที่จะนำความรู้ ความคิด ไปใช้ปฏิบัติงานด้วยตนเอง เพื่อประโยชน์แห่งการสร้างความสุข ความเจริญ และความมั่นคงในชีวิต